สวัสดีครับผมเจมส์หากินทั่วทีบนะครับ นะครับผมวันนี้ออกหมายตกปลานะครับ อยู่ที่อำเภอบรบือนะครับผม ตำบล หนองบัวมาศนะครับ จังหวัดสารคามนะครับผมแต่ว่าชื่อหมู่บ้านจำไม่ได้นะครับผม นี่ก็ออกมาตั้งแต่ตี 3แล้วนะครับ ปลาก็ ดูแล้วปลาเล็กเยอะนะครับผม ยังไม่เห็นปลาดินขึ้นเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูหมายกันครับผม นี่ครับสภาพหมายนะครับผม เปิด2บ่อนะครับผมบ่อฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งตรงข้ามกันนะครับเป็นคูกั้นกลางนะครับผม ปลาขึ้นดีครับนู่นปลาขึ้นตรงป่านู่นครับ เป็นปลาอยู่กลางบ่อนะครับผม มา วันนี้ก็ นาดินนะครับผม เบ็ดตัวเล็กๆกันเลยนะครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้นะครับผม ครับ เจมประดับนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ เดี๋ยวเรารอดูผลงานวันนี้นะครับผม ว่าจะมีผลงานให้คุณผู้ชมได้รับชมกันไหมนะครับ ไปเดี๋ยว ผสมเหยื่อตีเบ็ดกันก่อนนะครับผม ครับผมหมายแรกครับ โมเมน
นี่ปลาเขาปลาตะเพียน
หมายแรก <laughs> ปะโตกินกดขั้นไหมแน่นอนเดี๋ยวว่า ได้เบิดมือตรงเสีย ได้เบิดมือ เต็มแรกเข้ามาแล้วครับ <laughs> นี่
เต็มเลยครับสวย
ตะเพียนน้อย นะครับตอนนี้เราก็ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม ส่วนฝั่งนู้น3แต้มแล้วนะครับ <laughs> กินทุกคันเลยครับผมเป็นปลาตะเพียนนะครับ มีแต่ไซส์สวยๆครับผมฝ่ามือเลยนะครับ ตีไกลขึ้นไกลขึ้นอยู่เพิ่นตีเบ็ดจะได ไปครับผมไปรอลุ้นครับผม
ติดตัวคุณแทน
นี่ของแท้ไอ้ปลาหยังไอ้
ตัวนี้
บ่แม่น มาแล้วครับมาแล้วครับ
อย่าไปเล่นต้องคุณ อย่าไปเล่นต้องคุณ ห้าที่วัดป่าตะนั่น
มาแล้วครับผม
ต้องบาปตามวะ ตาย
ปลาหยังแก่เขามาเร็ว จะบ้านหลุด
อืม
ไปยัง ปลาอะไรวะ
นวลจันทร์มั้ง
ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ
นวลจันทร์
ฮะ
นวลจันทร์
เราไปกอดด้วย ยี่สก
เออยี่สก
นี่ครับ ยี่สก ไซส์เก็บโล
เตี้ยนดีมันนั่นนี่คุณไปแล้วตุ้มเลย อยู่ น้ำทันเลยตัวนึง เลยเย็น เอ๊ะ มันกล่องนี้ของเนาะ
ตะเพียนน้อยครับผม
เยี่ยมย้อนเด้อ เยี่ยม ก็เมียนเดียว
อู้อายแต่เอาเป็นฟุ้งเลยวะ
ไม่ใช่ฮะอะไรไม่รู้
เป็นฝูงเลย อุ้ยบุตรดิ ย้อน เป็นสองขั้นเลย
เตรียมอ่อนป่ะเนี่ย
เห็นอยู่
มาครับ ไม่รู้ว่าจะใหญ่แค่ไหน ถึงเบียดแต่ความสิเนี่ย นี่
ไปทั้งสองขั้นเลย
ทั้งสองเลยสิ
มันหนึ่งเครื่องบ่อนอยู่ครับมันพวกเขา
เขาอยู่ครับ
มันหลายอยู่ดิ เอา
ใส่คือไม่เห็น
ลืมเบิด
เห็น
อยากกินซะตายเดี๋ยวจะได้เลย ปลาปล่อยพวกมันนี่หน่อยเนี่ย
ปลานิ่นหลายว่ะปลานิ่น
วันนี้พี่บัวครับไปนั่นครับ พวกผมก็ปวดกำนันตัวมาปล่อยนี่แหละนี่แหละ
อ๋อ
ผมเบิ่งแล้ว
อู้มุนเบิดไปเลยผม
ปลาปีกว่าลง
เส้นเดียว
น้อยเลย
มัน
เห็น
จุดไม่ครับ อืม ตะเพียนเลยยี่สก ปลานิ่นเลยยี่สก สับแล้วครับ บินยาวๆเลยครับเมื่อกี้ ไปยัง ปลาอะไรปลาอะไร
เขาที่เรียนไว้
เว้ยปลานิ่นนี่กินได้ร้อยสิ
เนี่ยเนาะ
ปลาอย่าง ปลานิ่นก็บ่
เขียนเอาเป็นแว่น
เอาคือดึงแห้งเถอะ
โอ้โห
โอ้ต้องไปเกาะเรียบร้อย <laughs> นอน ยีสกหน่อย
ผมมันไม่มีเวลาเกมไปกิน
โอ้เบาเวียน
นี่ยังไง ดึงยิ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 งอยู่
นี่ มันกัดมันกัด
เฮ้ย
ไปเปลี่ยนสิ่ง
แล้วนี่ยังกับติปวดเลย ดึงยิงยองยองยองเลย
สวยอยู่นี่ ปลาเข่าปลาอีก
ฟังอีก ดึงยังเลย
ฮะ สับแล้วครับ ไปยัง
อยากไปตะเพียนอยู่
ฮะ
ตะเพียน
แต่เพียงดึงแห้งเด้อ
หมุนติ้วริ้วริ้วริ้ว
หมุนเด้อ <laughs> ปลาอะไร ตะเพียนซิ่ง โอ้ มันสีเป็นนินโบโอ้ตัวงาม ซิ่งกับงามอยู่เบิ้งโอ้โห ดู ครับ ตัวสวยครับผม
ยกพบปานวาลิน อีสก ยี่สุกเข้าแล้วครับ
นินโบแล้วเนาะ
อะไรละพันไซละทับไซละที
คือว่าสะบัดวะ
นักอันธพาลครับนักอันธพาล ข้ามเกาะไปแล้ว <laughs> เนี่ยลืมถือสวิง
นินโบนั่นนี่
เดี๋ยวจะเอาสวิงกัน ปลาอะไรเอ่ย มีสกอีกแล้ว
โอ้เรียบร้อย มึงเบ็ดข่อย
ขาดดิ ข้างกัน
ตะเพียนป๊อก อ๋อใส่ไปอีกแล้วครับ มันจะปลาตะเพียนนะครับผม ตะเพียนไซส์งามๆ มาอีกแล้ว ตะเพียนป๊อก ไอ้สองดวงเลยวะ ตัวสวยๆ ว้า ว้า ไอ้มางาน เอ๊ะตะเพียนน้อย ตะเพียนตะเพียน ปลาอะไรนี่ ตะเพียนตะเพียน เอาแล้วครับ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ปลาอย่าง เป็นไงป่ะ
ตะเพียน
ฮะ
ตะเพียน
ปลาดึงหลอกเลียนน่ะ ตักปะ หรือนวลจันทร์
แม่นบ่
มีตกน้อย
ตกน้อย
ตักอยู่ป่ะ โอ้ยดึงหลอกเลียนไป ตัวต้นนี้ก็ดึงเฮียง เฮ้ย เหมือนตัวใหญ่ขึ้นเหมือน
ตกใจเลยนะ
ถึงดอกวิ่งครับบัดเลย อยู่บ่ ย้อนบ่
ย้อนนี่
หลุนเก่าแบบว่าผมว่า
แนวเขา
ฮะ
แนวเขา
เด้ นู่นครับเขาเล่นกับงูใหญ่ครับ ของเรา <laughs> ของฮะ
เอามาหยัง
ไปยัง โอ้อ่อนเดี๋ยวปล่อยปลาเดี๋ยว โอ้ขายสิ
ทันบ่
ตะเพียน ก็เรียกครับเถียว่าอยู่ หรือว่าตะเพียนเถอะเว้ยตะเพียนตะเพียน นี่ปลาบ้า ปลาบ้า ปลาบ้า
มันตายไปว่าต่อไป
ครับผมตอนนี้ก็ 5:30แล้วนะครับ ก็จะเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับผม ปลาวันนี้ก็มีแต่ตะเพียนเลยนะครับ ปลานิลนี่ไม่เจอเลยนะครับผม ลองเล่นหลิวดูกินเบามากนะครับ ยังไม่ถึงข้อดำเลยนะครับผม แต่ว่าเราก็เพิ่งมาตกวันแรกนะครับ ถ้าเกิดได้มาซ้ำนี่น่าจะมีตัวอยู่นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันเลยนะครับผมว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวดูผลงานครับผม เดี๋ยวเราดูผลงานกันครับ
แทงปลาไหล
<laughs> ตามหานินโบ เดี๋ยวเราดูนินโบกันนะครับ นี่เป็นไงเดี๋ยว นี่ ดู นินโบอยู่ไหน นินโบไม่มี <laughs>